Hearing me fall in love. Not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in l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 ove.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวตุลนะคะ ต้องบอกว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะในลัคนาราศีตุลดูได้นะคะแล้วก็ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้เรามาเริ่มในเรื่องของดวงดาวกันก่อน นะคะส้มมองว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีกับคุณนะ เสน่ห์ของชาวตุลดีมากถ้าพูดถึงเสน่ห์นะดีมากๆตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้ในเรื่องความรักหรือโดนเปย์ก็ได้นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แหละ นะคะเพราะว่าเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะมาอยู่ในเรือนชะตาคุณแล้วก็ อยู่ในเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะแต่ในส่วนของ ดาว เจ้าเรือนปัตตนิหรือดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณนะคะเขาไปเจอดาวคู่ศัตรู เจอดาวคู่ศัตรูนะ คะในเรือนของคุณบ้างในเรือนการเงินบ้างเพราะฉะนั้นนะคะคนมีคู่ระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยแหละ ที่จะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้หรือเรื่องอารมณ์ของตัวเองก็ได้เพราะฉะนั้น ค่อนข้างต้องระวัง นะคะ นะเพราะว่าอังคารคือดาว ปัตตนิแล้วไปเจอกับอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูค่ะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังยังต้องระมัดระวังการมีปัญหาในความสัมพันธ์โดยเฉพาะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะมาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะเริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า6เดือนขึ้นไปนะคะถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่ Wheel of Fortune มันกลิ่นคนเก่ามาแรงมากเลยเนาะ นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์คนมีคู่อ่ะต้องบอกว่าอาจจะมีพลังงานของคนเก่าแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ได้เลย นะคะมีคนนำเข้ามาในความสัมพันธ์หรือ มีการพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ นะคะคือตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดนะคะคนที่มีคู่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม นะคะมันจะตัดกันไม่ขาดแล้วมีการเพิ่มหรือพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยคนคุยได้เป็นคนคบคนคบ นะคะได้เป็นแฟนเป็นแฟนได้มั่นหมายมั่นหมายได้แต่งงานแต่งงานได้มีลูกแบบนี้ นะคะ บางทีเนี่ยมันมีพลังงานของคนใกล้ชิดที่ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้ก็มี นะคะโดยเฉพาะกับชาว วันพุธชาวกันนะคะ The Hermit หัวกลับนะคะมีการปกปิดปิดบังความจริงกันนะชาววันพุธชาวกันเนี่ยมีการไม่บอกความจริงมีการปกปิดปิดบังความจริงกันมีการทำไม่ซื่อกันในความสัมพันธ์นะคะ ขึ้นไพ่เด็กถือดาบหัวกลับด้วยมีการเอาชนะกันหมายถึงว่า อยากได้ใจแต่ไม่ได้ทำตัวให้ดีอะ แบบว่าเรารู้สึกว่า เรากำลังจะโดนแย่ง เราเคยทำตัวไม่ดีแล้วเรากำลังจะโดนแย่งคนรักไปเรากลับมาละเรากลับมาด้วยการบอกว่าเราจะทำให้ดีขึ้น แต่นั่นคือการที่เข้ามาห่วงก้างมากกว่าแค่ได้เอาชนะคนอื่นที่มาแย่งเท่านั้นก็พอให้ได้ใจนะคะคนรักก็พอแล้ว เราก็อาจจะกลับไปทำตัวแบบเดิมได้เนี่ย ประมาณนี้เลยนะคะ และนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนนะคะ ขึ้นไพ่เนี่ยหนึ่งดาบหัวกลับมันจะมีอารมณ์ห่วงก้างกันมากขึ้น อย่างที่บอกเหมือนกับว่าจะทำตัวดีเหมือนกับว่าจะปรับปรุงตัวแต่ว่าเป็นอาการห่วงก้างห่วงคนรักเท่านั้นเองและห่วงแรงด้วยนะคะ ส้มบอกเลยว่ามีอาการห่วงแรงแต่อาการห่วงแรงอาจจะมาในรูปแบบของการแขวะการประชดประชันหรือการชวนทะเลาะซึ่งส้มมองแบบนี้ว่าชาวตุลไม่สนใจ ชาวตุลนิ่งเป็นชาวตุลเอาเวลาไปทำงานทำเงินค่ะขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญเราเอาเวลาไปทำงานทำเงินดีกว่านะคะโอเคในเมื่อความสัมพันธ์มันยังตัดไม่ขาดไม่เป็นไรแต่ส้มมองแบบนี้ว่าในบางคู่ที่เป็นมีปัญหาค่อนข้างมากเพราะว่ามีคนใช้เงินเก่งอยู่คนนึง มีคนผิวขาวร่างเล็ก ใช้เงินเก่ง ขึ้นไพ่ หรือเป็นคนที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะ คือมันมีเรื่องของการหลอกลวงคดโกงเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยอะส้มถึงได้บอกว่ามันมีการเปย์อยู่นะ แล้วถ้ามันมีการเปย์แล้วแบบมีคนคิดไม่ซื่อเนาะไม่ซื่อสัตย์อะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ทุ่มเทให้แต่ว่าฝั่งนี้ไม่ซื่อสัตย์ ยังมองหาคนใหม่ๆอยู่อะ ขึ้นไพ่ Justice หัวกลับเลยนะ เอาจริงแล้วนะถ้าส้มมีความรู้สึกว่าโดยส่วนตัวชาวตุลเองเป็นคนที่จิตใจซื่อตรง มากๆแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความแฟร์ในเรื่องความสัมพันธ์คุณพร้อมที่จะปล่อย ความสัมพันธ์นี้ออกไปแน่นอน คุณพร้อมที่จะปล่อยความสัมพันธ์ ออกไปถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ในบางคู่ส้มต้องบอกจริงๆว่ามันอาจจะมีเรื่องของการแบบเรื่องของทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ส้มถึงได้บอกว่าความสัมพันธ์เปราะบางทั้งที่ในช่วงต้นเดือนก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์มาแต่พอคุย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 กันไปเรารู้สึกว่าเอ๊ะ ให้โอกาสพูดคุยคุณกลับเข้ามาห่วงก้างเราก็ให้โอกาส นะคะแต่ยิ่งรู้สึกเหงายิ่งรู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบเราไม่ไปต่อถ้าเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นชาวตุลหรือว่าชาวส่องถ้าเกิดมีการ ปรับความเข้าใจกันก็พยายาม มีความแฟร์ต่อกันนะมันถึงจะไปกันได้ต่อส้มต้องบอกแบบนี้เนาะนะคะ มาต่อกันที่ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับชาวตุลนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะขึ้นไพ่ชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะ4เหรียญแล้วก็ ไพ่ Oppression นะคะ ส้มจะบอกว่า สำหรับ ชาวธาตุดินเนี่ยนะคะส้มมองว่าเขาค่อนข้างเก็บคุณไว้ในใจแต่ว่าเขามีเรื่องความเครียดนะคะในเรื่องของการเงินด้วยนะเขามีเรื่องความเครียดในเรื่องเงินแล้วก็เขาเป็นคนขี้เหนียวประหยัดมัธยัสถ์ จริงๆแล้วอะนะคะเป็นคนค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์มากๆแต่ว่าส้มมีความรู้สึกว่าในเขาพยายามที่จะเอาใจออกจากคุณนะมันเหมือนกับว่า เขาเคยรักคุณมากๆเขาเคยรักชาวตุลมากๆแล้วคาดหวังแล้วเขารู้สึกว่ามันเจ็บปวดเคยมี passion มากๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องเอาใจเอา passion เอาความปรารถนาอะไรต่างๆออกมาจากคุณเพราะว่าไม่อยากเจ็บปวดแบบเดิมเอาความคาดหวังออกมาจากคุณหน่อยสักหน่อยนะคะถึงจะดีแต่เขาก็ยังเก็บคุณไว้ในใจอ่ะยังไม่สามารถเอาออกไปได้ทั้งหมดนะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะในอีกกรณีหนึ่งคือเขาเป็นคนที่เก็บความสัมพันธ์ไว้มากกว่าหนึ่งความสัมพันธ์ เก็บความสัมพันธ์ไว้เยอะมากๆต้องบอกแบบนี้เลยนะคะเก็บความสัมพันธ์ไว้มากกว่าหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าชีวิตเขาอะมันมีความอึดอัดกดดันเก็บกดนะคะมีแสงสว่างตกลงมานะ มีแสงสว่างปลายอุโมงค์แต่เขาไม่หันกลับไปมองเลยเขาไปมองแต่ความอึดอัดเก็บกดของตัวเองแล้วไม่เปิดใจกับคุณน่ะ แต่ในอีกกรณีหนึ่งอ่ะเขาก็ต้องการคุณแค่ในเรื่องบนเตียงมันเหมือนกับว่าเขามีความเห็นแก่ตัวรวมถึงไม่ยอมพูดอะไรในใจไม่ยอมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือไม่แฟร์ไม่แชร์กับคุณด้วยหรือเป็นคนที่ขี้เหนียวในเรื่องของการเงินกับคุณนะคะเขาอาจจะเอาเงินไปให้คนอื่นไปเปย์คนอื่นแต่เขาไม่ค่อยเปย์คุณอ่ะส้มต้องบอกแบบนี้เลย นะคะอันนี้คือความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะ Four of Wands นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอันนี้ส้มมองว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบางมันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยแฟร์กันจริงๆแหละหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง คนใกล้ชิดคนรอบตัวครอบครัวก็ได้นะคะ โอเคค่ะมาดูกัน3ใบถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับ ชาวตุลนะคะส้มมองในกรณีแรกนะคะส้มมองว่าเขาก็อยากเอาใจออกจากคุณเหมือนกันนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเปราะบางจริงๆสำหรับเขานะคะเขายังเก็บคุณไว้ในใจแต่เขารู้สึกว่ามันไปต่อค่อนข้างลำบากนะคะเคยมี passion ต่อกันแต่ว่าช่วงนี้อาจจะห่างกันสักพักเขารู้สึกว่าเขาเคยเจ็บปวดมากๆเพราะคุณนะคะเขาไม่อยากคาดหวังอะไรกับคุณอีกแล้วเพราะคาดหวังมากมันเจ็บมากเขาอยากเอาใจออกห่างจากคุณสักพักเขาเคยรักคุณมากๆนะต้องบอกแบบนี้แต่เขาเจ็บเพราะความคาดหวังของเขาเองนั่นแหละความยึดติดความคาดหวังของเขาเองเขารู้ตัวดีต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ มันเจ็บปวดเขาเคยรักคุณมากต้องบอกแบบนี้แหละนะคะในอีกกรณีหนึ่งคือการที่เขาเป็นคนที่เก็บความสัมพันธ์ไว้มากกว่า1ความสัมพันธ์นะมีความสัมพันธ์เก่าๆกลับเข้ามาด้วยเขาถึงเอาใจออกจากคุณนะ นะคะประมาณนี้เลยแต่ว่าเขาก็ยังต้องการคุณในเรื่องบนเตียงอยู่นะ แต่ว่าต้องการแค่แบบ ชั่วครู่ชั่วยาม นะแล้วก็มีการต้องการคนอื่นด้วยยังเก็บคุณเอาไว้แต่ว่าไม่คอมมิตกับคุณเหมือนกับว่าอยากเลิกกับคุณแล้วเก็บคุณไว้แต่ไม่คอมมิตกับคุณนะคะ มีการเข้ามาหาคุณบ้างเป็นบางเวลามันก็แลดูเนาะมันก็ถ้าเป็นแบบนี้มันแลดูไม่แฟร์จริงๆนะคะในเรื่องของคนโสดนะคะโสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนมีคนเก่ากลับเข้ามานะคะ 1-5นะคะไม่เกินนี้นะคะชาววันพฤหัสบดี นะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ ส้มมีความรู้สึกว่านอกนั้นจะมีแบบไม่ take action มากและดูห่วงก้างซึ่งคุณค่อนข้างรู้สึกได้นะคะเป็นความห่วงก้างชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลสิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะคือการที่มีคนเก่ากลับเข้ามาแล้วมาพึ่งพาคุณในเรื่องเงินมากกว่า มาเอารัดเอาเปรียบมาโกงคุณในเรื่องเงินขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับคุณทั้งที่ นะคะ ทั้งที่เขามี ทั้งนั้นที่เขามีเงินแต่เขาเอาไปให้คนอื่น เขามีเงินแต่เขาเอาไปให้คนอื่น เขาต้องการจะเอารัดเอาเปรียบคุณตั้งแต่แรกเขาไม่ได้รักคุณจริงตั้งแต่แรกซึ่งเอาจริงๆแล้วส้มเชื่อว่าชาวตุลหลายคนรู้ดีเพียงแต่ว่าจะเต็มใจให้เขาหลอกหรือเปล่าเพราะผลสุดท้ายชาวตุลจะไม่เอาเลยถ้าเกิดว่ามีคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้ที่เข้ามาแบบไม่ชอบมาพากล นะคะ สำหรับคนโสดสนิทมีคนคุยเก่ากลับเข้ามาเนาะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาววันพฤหัสบดี ระวังชาววันพุธชาวกันที่จะเข้ามาหลอกลวงเป็นคนอายุมากกว่า นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสังเกตได้เลยคนที่เข้ามาแล้ว toxic คนที่ไม่ดีกับคนที่เป็นโสดคือส้มจะบอกแบบนี้ว่า คนที่เป็นโสดอ่ะ คือมีแต่คนมา test ชาวตุลน่ะนะคะ คุณน่ะเสน่ห์แรงมากเพราะว่าขึ้นไพ่ The Star มีคนเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยแฟร์กับคุณ จะมาเอาเปรียบบ้างแหละมาหวังบางคนหวังตัวบางคนหวังเงินบางคนหวังทั้งตัวทั้งเงินเอาเปรียบแล้วไม่แฟร์ถ้าคุณซื่อสัตย์กับใจตัวเองจริงๆว่า คนคนนี้เป็นยังไงไม่หลอกตัวเองอะ สุดท้ายแล้วเดือนนี้คุณอาจจะไม่ได้เลือกใครเลยอาจจะเลือกตัวเองไว้ก่อนนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ สำหรับ ชาวตุลนะคนโสดที่มีคนคบหรือคุยมีการพัฒนาความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเขาไม่ซื่อกับเราหรือเขามีอะไรปกปิดปิดบังยังพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในช่วงต้นเดือนมีการแบบจากคนคุยเป็นการคบกันอะคอมมิตกันเลยนะคะแต่ ผลสุดท้ายแล้วในช่วงปลายเดือนเราอาจจะแบบว่า ชาวตุลอาจจะรู้อะไรบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการที่เขาไม่ซื่อกับเราปกปิดปิดบังอะไรเราแล้วเราไปรู้ล่วงรู้ความจริงบางอย่างนะคะ แล้วมันก็มีเรื่องเงินด้วยที่เรารู้สึกว่าเขาไม่แฟร์กับเราเลย นะเขามาขอความช่วยเหลือเรานะคะแต่ว่าเขาเอาไปให้คนอื่น พอเราขอความช่วยเหลือจากเขาบ้างอ่ะเขาไม่ให้อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า อาจจะไม่ไปต่อ นะคะในหลายๆคู่อ่ะขึ้นไพ่ Justice ขึ้นไพ่ชาวตุลเลยต้องบอกแบบนี้นะคะมาดูไพ่ Shadow Scap Tarot วิธีการวางตัวที่ดีค่ะ ขึ้นไพ่ The High Priestess หัวกลับ ระวังการปิดเซนส์ตัวเองส้มจะบอกเลยระวังคนเก่าๆที่ toxic ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจทำให้คุณไม่สงบสุข ชาวตุล คุณระวังคนเก่ากลับมา ไม่ว่าจะเป็นคนคุยเก่าหรือคนคบเก่า คนที่เคยเจอเก่าๆ ถ้าคุณไม่ปิดเซนส์ตัวเองคุณจะรู้ นะคะคุณจะรู้เลยคุณจริงๆคุณเซนส์แรงคุณอย่าปิดเซนส์ตัวเอง ถ้าเข้ามาอย่างที่ส้มบอกเลยรู้สึกได้ว่ามันไม่ชอบมาพากลมันไม่ปกติเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก toxic เอาเปรียบคุณเข้ามาแล้วทำให้คุณหงุดหงิดวุ่นวายใจทำอะไรไม่เป็นปกติอย่ารับเข้ามาเด็ดขาด นะคะไพ่บอกงี้เลยอย่าสำหรับคนมีคู่นะคะส้มบอกเลยว่าอย่ารับความสัมพันธ์เก่ากลับเข้ามานะคะคนที่มีคู่ อย่ารับความสัมพันธ์เก่ากลับเข้ามาเด็ดขาดเพราะมันมีแต่ปัญหาจริงๆ อย่ารับเข้ามาแทรกนะถึงจะมีเข้ามาก็ตามแต่อย่ารับเข้ามานะคะมาดูไพ่ Oracle นะไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไร แนะนำอะไรนะคะกับ เห็นหรือว่าแนะนำอะไรนะคะกับ ชาวตุลบ้างนะคะไพ่ขึ้นไพ่ Let go of control issues มันเป็นการออกมาจาก toxic This could be the one นะคะเป็นคนที่คุณคิดว่าอาจจะใช่คนนี้หรือเปล่าแต่ต้องออกจากความรู้สึก toxic หรือคน toxic ก่อนนะถึงจะเจอความสัมพันธ์ดีๆหรือเป็นคนเดิมก็ได้แต่ต้อง ปรับปรุงตัวเป็นคนที่จะต้องปรับปรุงตัว นะเอา toxic ออกไปก่อนปรับปรุงตัวแล้วมาเริ่มใหม่กันด้วยไวบ์หรือว่าพลังงานดีๆเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับปรุงตัวออกมาจากสถานการณ์ที่มันไม่ดีคุยและเคลียร์กันดีๆคนนี้แหละคนที่คุณคิดอยู่ลึกๆข้างในว่าคนนี้อาจจะใช่เนื้อคู่เราแหละ มันมีความรู้สึกอยู่ข้างในว่ามันน่าจะใช่อ่ะนะคะถ้ารู้สึกว่ามันน่าจะใช่คนนี้แหละคนที่สร้างปัญหาให้กับเราเนี่ยแหละแต่ว่าอาจจะต้องรอนะคะคุยกันเคลียร์กันนะคะด้วย ใจจริงนะคะแล้วก็เอา toxic ออกไปนะคะถ้าปรับเนื้อปรับตัวกันได้ wedding มานะ แต่งงานไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นส้มมีความรู้สึกว่าบางคู่อาจจะต้องมีการผ่านพ้นอุปสรรคไปก่อนนะคะแต่สำหรับคนโสดอ่ะคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันเป็น toxic อ่ะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันเป็น toxic อ่ะปล่อยไป นะคะ ส่วนใหญ่อ่ะ ส้มมีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีคนที่เข้ามาในช่วงพฤศจิกายนเนี่ยหลายคน ซึ่ง sense คุณอย่าปิด sense ตัวเองถ้า sense คุณรู้สึกว่า น่าจะเป็นคนนี้นะ ที่ไม่ toxic กับเรา นะคะน่าจะเป็นตัวจริงของเราแหละคนนี้ถ้ามี sense แบบนี้ว่าเขาเป็นคนที่แลดูไม่เอาเปรียบเราแลดูไม่เอาเปรียบเรา นะคะ ก็น่าจะเป็นคนนี้ ใช้ sense ตัวเองดีๆสำคัญคือเขาจะไม่ toxic ใส่เรา และคนคนนี้นะมีสิทธิ์ไปถึงเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานได้เลยในอนาคต นะยินดีด้วยยินดีล่วงหน้าเลยนะคะมันอาจจะมีคนเข้ามาปะปนบ้างนะคะเพื่อทดสอบเรานะ มีคนที่ไม่ดีเข้ามา test เข้ามาทดสอบบ้างแต่ต้องดูให้ดีนะ นะคะมาดูในลักษณะ เพิ่มเติมนะคะสำหรับ เนื้อคู่นะคะ คนที่เข้ามาหรือคนที่อยู่อยู่แล้วต้องมีลักษณะแบบไหนอ่ะถึงจะเป็นเนื้อคู่ที่ดีกับชาวตุลนะคะ เปิดสดไปเลย นะ โอ้ โอ้ แรงมาก โอ้แรงมากคุณ โอ้เข้าใจแล้ว นะคะส้มเข้าใจแล้วชาวตุลคุณ ถ้าคุณเป็นคนมีคู่แล้วคู่คุณมีปัญหานะ หรือว่าความสัมพันธ์ในการคบหรือคุยใหม่ๆมันคุยกันแล้วมันมีปัญหาทั้งๆที่รู้สึกว่าเราอยากพัฒนาความสัมพันธ์ หรือคนคนนี้อยู่ในชีวิตเรามาสักระยะหนึ่งแล้วอะ นานมันผูกพันแต่มันก็มีปัญหาเรารู้สึกว่าบางครั้งบางคราวก็เคมีไม่ค่อยตรงกัน รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากันหรือรู้สึกเอ้ยมันมีแบบ ธงแดงขึ้น มันมีอุปสรรคในความสัมพันธ์เยอะจังเขาก็นิสัยไม่ดีในบางเรื่องบางอย่างแต่ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะโอเคเดือนเนี้ย เดือนพฤศจิกาเนี่ยอาจจะมีการแบบเหมือนกับ ล้างไพ่ไปเลยคือแบบว่า มีการที่จะไม่ไปต่อกันอะแต่สุดท้ายถ้าเกิดว่ามีการกลับมาคุยกันได้นะคะ heart to heart conversation เนี่ยคุยกันได้ นะคะใช้ กลับมาใช้ความจริงใจในการคุยในการสื่อสารกันได้นะ ไปถึงขั้นแต่งงานจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะ ส้มมองแบบนี้ว่า คู่ของเนื้อคู่แท้ๆนะคะของชาวตุลนะคะจะเป็นในลักษณะที่ เป็นคนที่เคยมีอุปสรรคเข้ามากันในความสัมพันธ์นี่แหละเป็นคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าในช่วงนี้ toxic จัง แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถปรับตัวปรับปรุงตัวกันได้แล้วมาคุยกับคุณด้วยหัวใจจริงๆนะคะคุยกันเคลียร์กันได้คนนี้แหละ อาจจะเป็นคนเดิมๆเนี่ยแหละที่เป็นเนื้อคู่คุณ เป็นคนที่เคยคบเคยคุยมาก่อนเนี่ยแหละ ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวตุลนะขอให้ชาวตุลนะคะมีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
Hey, ไปจะกับรักที่ได้ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮะแน่บอกว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวัง